สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง uaichai Channel นะครับ วันนี้นะครับ ได้ออกปฏิบัติหน้าที่หลังจากที่ถมดินทุ่งนา 8 ไร่นะครับ เมื่อช่วงเช้าๆ นะครับ พอดีบ่าย 2 โมงมีนัดกับนะครับเพื่อนและก็ทีมงานนะครับ ที่จะไปดูที่ดินอีกสองแปลงนะครับ แปลงหนึ่ง 6 ไร่ แปลงหนึ่ง 7 ไร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมที่หน้างานเลยนะครับ เดี๋ยวรอท่านผู้ใหญ่แต่ง ท่านพี่ใหญ่นะครับ ท่านพี่ใหญ่แต่งตัว โอ้ พี่ใหญ่เราใส่เสื้อสีแดงเลย สงสัยจะหมาน
ขวดได้มาเลยกี่ ให้มันหมาน
สวัสดีครับ ท่านพี่ใหญ่ อันนี้ลง YouTube
ทำไมจะต้องลง YouTube
มาเยี่ยมชมเลย จะนำลง YouTube ซะเลย
โอเค โอเค
ครับ เป็นผู้นำที่สุดยอดนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นพี่ใหญ่ที่รู้จักกันมานานแล้วนะครับเนี่ย รู้จักกันมานานนมนานแล้ว เซอร์ไพรส์เลยไม่ให้รู้ตัวนะครับ ได้มาเยี่ยมชม อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมที่หน้างานต่อเนาะ
ถือ เออ ถือ เออ มานี่ ไอ้นาย มึงมานี่ก่อน มึงมานี่ก่อน ดูแล้วเขา เออ มากับบ้านเลยนี่ กูกำลังเอาน้ำเอาท่ามาต้อนรับอยู่นี่ ถือวิสาสะเปิดเอาน้ำในตู้เย็นมาต้อนรับอยู่ เออ มา มา ถ้าวันนี้มันก็จะให้ไปหากับแปลงที่อันนี้นี่
อ๋อ
ก็นี่ดูใจเจ้าว่าเนี่ยไปดูอันนู้นดีกว่า
ไปดูอันที่จะได้กันเลยครับ เพราะว่ามันต้องทำโรงงาน
แต่อันนี้มันยาวโจดจดว่ะ หนองบัวหนองกงแล้วว่ะ
รอนะครับ จากการนำของพี่ใหญ่เรานี่ สุดหล่อของเรานี่นะ
เธอจ๋า เธอเล่นไลฟ์สดตลอด
ไม่ไลฟ์สด ผมจะอัดคลิปไปลง YouTube เนี่ย เนี่ย
เล่นไลฟ์สดตลอดเลย เอามาให้กันรู้เนื้อรู้ตัวได้ ใส่เสื้อสีแดงแป๊ดมา กันวิ่งไปนุ่งเกง พดสลงนุ่งเกงขัว เสื้อมาได้ขัวมาเลย
พี่ชายที่น่ารักนะ พี่ชายที่น่ารัก รู้จักกันมานานแล้วครับ 30 ปีแล้ว
เอาเสื้อแดงได้นี่ว่าคนอื่นเห็น ขวดได้ประมาณ
พอดีมาติดต่อเรื่องที่นะครับ ว่าวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่ที่ว่าจะซื้อจะขายกันเนาะ เดี๋ยวพี่แกจะพาไปซื้อดูนะครับ อ่ะ ถือขอให้โชคดี ขอให้ได้ตกลงปลงใจได้ซื้อได้ขายกัน
ยังจะได้งานทำกัน
จะได้งานทำกันอีก
เออ
ที่อยู่ไกลไหมผู้ใหญ่นี่นะ ที่จะไปเราจะไปกันเนี่ย
นี่แค่ตรงนี้เอง
นี่
บ้านหนองบัวเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่าฝั่งบ้านตาเขียวน่ะ
บ้านหนองบัว อ๋อ
เออ อยู่ตรงนี้แหละ
เนื้อที่ 7 ไร่เนาะ
เออ เนื้อที่ 7 ไร่ 7 ไร่ เพราะว่า 7 ไร่กว่า
อ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันต่อเลยนะครับ อ่ะ
แต่ตรงนี้ ตอนนี้เป็นโฉนดสองใบ แต่ก็คือนั่นหมดแหละ
ครับ
คือต่อกันนะ
เนื้อที่ตรงนี้กี่ไร่ครับเนี่ย
มีประมาณ 6 ไร่ 2 งานเลยครับ
โอ้ ที่นี่ พี่ผู้ใหญ่เองเขา อบต. เขาจะให้นี่เองสร้างโรงงานได้ไหมเนี่ย
สั่งโรงงาน
เฟอร์นิเจอร์ ทำโต๊ะทำเตียง
มันก็ต้อง มันต้องคุยกับเขาดูก่อน แล้วนี่เนี่ย ไอ้หลานชายนี่ก็กำลังสมัยนี่อะ
อ๋อ
ตอนนี้เขาโละเลยเด้
ใช่ ใช่
กำลังนี่ นี่ ครับ นี่กำลังนี่อยู่ นี่หลานชายก็กำลังนี่ ถ้าว่าหลานชายได้ขึ้นมาก็คุยกันง่ายอยู่
เนาะ
แต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายต่อหมู่บ้าน มันต้องประชาคมกันนี่เนาะ
ใช่
มันต้องผ่านอีก แต่ว่าคิดว่ามันคงน่าจะผ่านนะ
ขอดูเนื้อที่ แต่ไปศึกษาข้อมูลว่ามันจะสร้างได้ไหม
เออเนาะ
ไหน
ก็แต่เราก็
ถ้า
ว่ามีก็เห็นเขาขายอย่างนี้เราก็บอกอย่างนี้
ใช่
ถ้าเอาไม่ได้ก็โอเค
คือมันไม่ใช่เรื่องยากอะไร เรารู้เบื้องต้นก่อน สถานที่ตรงเนี้ยมันแค่นี้ ทีนี้เราก็เอาเรื่องนี้ไปถาม อบต. ไปคุยที่ อบต. ว่ามันสร้างได้ไหม เราก็ ใช่ เราเอาเนื้อที่ไปให้เขาดู ถ้าเขาบอกว่าสร้างได้เราก็ซื้อใช่ไหม
อันนี้มันไม่ได้มีน้ำเสีย มันไม่ได้มี
ถูกต้องครับ ไม่มีกลิ่น
เออ มันมีฝุ่น
ทีนี้ความต้องการของคนใกล้เคียงเนี่ยเขาก็ได้มีงานทำด้วย ใช่ไหม มันก็อาจเป็นไปได้
คิดว่าชุมชนจะมีงานกับโรงงานอย่างนี้
ใช่นั่นเอง
เราคิดว่า แล้วก็มันไม่ใช่ไอ้แค่ฝุ่นเนี่ย มันมีที่
ผมมองดูว่ามันก็ไม่ใช่นะที่แออัดเท่าไหร่นะ มันก็พอได้ใช่
ก็ห่างๆ นะ
ห่างๆ นะ
เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นอีก
ได้ เออ อ่ะ
แล้วไป ก็เจ้านี้ก็ไม่ใช่มีที่เดียว
ไป เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นอีกแปลงหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรา ทีนี้เราก็ไปพูดคุยกัน
ลองดูทั้งสามแปลง
ใช่ ใช่ ใช่โอเค
แล้วเราจะตกลง
ไป เดี๋ยวเราไปดูที่ใหม่กันครับ
หรือไม่เอาก็ไม่ได้ว่า
ใช่ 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 โอ้ นี่ยังเหมาะใหญ่เลย นี่ นี่ โอ้ย นี่เลยมัน
อันนี้ยิ่งเหมาะเนาะ
โอ้ นี่เลยเหมาะนี่
อันนี้ยิ่งแจ๋วเลย
อันนี้แจ๋วเลย
สองงาน
ถ้าว่าอย่างนี้ยังไม่ถูกใจก็ไม่รู้จะว่า
อันนี้เนื้อที่เท่าไหร่
7 ไร่ ประมาณ 7 ไร่
มือ นี่ นี่
ได้ดีด้วย
ใช่ นี่เหมาะเลย
ดีด้วย
อันนี้โฉนดเนาะ
โฉนดหมดเลยครับ
โอเค โอ้ สวยมากนะครับ
คือต้นไม้
ก็ถามว่า
ถนน ถนนเข้าได้
นี่นะ มันอยู่ริมบ้านเขาเนาะ
โอ้ นี่สวย นี่
ขึ้นเลยแหละ
มันถนน
ใช่
สามทางเนี่ย
ใช่ อ๋อ เอานี่ เดี๋ยวดู
เข้าได้
ใช่ อ๋อ ถนนมีทุกด้านเลยใช่ไหม อ่ะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ uaichai Channel นะครับ ช่อง YouTube ของเราได้มาเยี่ยมชมที่ที่เราจะซื้อจะขายนะครับ เนี่ย เนื้อที่ตรงนี้ 7 ไร่นะ 7 ไร่ครับ อ่ะ ใครสนใจทักมานะครับ เป็นดินเสมอ เป็นที่เสมอมากนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนไม่กี่เท่าไหร่เองครับเนี่ย เนาะ ห่างจากถนนน่าจะประมาณอยู่ที่ 100 กว่าเมตร ไม่เกิน 200 เมตรนะครับ เนาะ ไม่น่าเกิน 200 เมตรเนาะ ห่างมาเนาะ 100 กว่าเมตร
100 ถ้า 100 ก็ยังมากกว่า 100 300 มีครับ มี
โอ้ ถนนทุกด้านเลยนะครับ นี่ ทีนี้ตรงนี้ ตรงพี่เสื้อแดงๆ นะครับ จะมีถนนยาวไปนู่นเลยนะครับ แล้วฝั่งนู้นนะครับ นู่นเห็นเสาไฟไหม นู่นนะครับ ฝั่งนู้นถนนอีก เป็นถนนสามด้านนะครับ โอ้ ที่เสมอแล้วสวย สวยมากเลย ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยดีแล้ว
โอเค
ไอ้ตอนนู้นว่าตอนนู้นก็เหมาะสม แต่ถ้าทาเล็บเทียบไปติด
ว่านี่สุดยอดเลย
เออ สุดยอด
เออ สวย
ด้านเลยถนนเนาะ
ใช่
เออ
อ่ะ โอเค
ด้านนู้นก็ไปได้อีก
เดี๋ยวเราเต็มเลย
นี่แหละ โอเค นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาชมกันก่อน โล่งไหม อันนี้สวยไปเลย เออ อันนี้โล่งไหม
สร้างโรงงาน
นี่เหมาะที่จะสร้างโรงงานแล้วคันนี้ โอ้ย ตรงนี้ผ่านอีก ตรงนี้ยิ่งสวยเข้าไปอีก นี่
อันนี้ทะลุถึงนู่นแหละ บ้านพ่อนู่นแหละ
เนอะ
อันนี้ก็เป็นถนน
เออ เหมือนกัน
ฝั่งนู้นก็ถนน
รอบด้านเลย
เออ
อ้าว นี่ เออ
นั่น ข้างหน้านั่นก็ถนน
ข้างหน้าก็ถนนอีก
เออ อันนี้ก็
ไหน เขตแค่ไหนเนี่ย
แปลงนี่
เขตแค่นี้เหรอ
เขต เขต
เขตต้นไม้นี่แหละ
ต้นไม้
อ๋อ นี่
ไปนู่น
ยาว อันนี้ 4 ไร่เนาะ
อันนี้มันคนละเจ้า
อ๋อ
นี่
อันนี้แปลงนี้นะครับเนี่ย
ข้างหน้าก็ถนน
แปลงนี้นะ อ่ะ อันนี้จะยาวไปด้านหลังนะครับ พื้นที่จะอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านิดหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ตั้งแต่มุมต้น อันนี้เขาเรียกต้นไม้พลวงนะครับ เนี่ยต้นพลวงเนาะ ยาวไปถึงต้นมะพร้าว ยาวไปถึงต้นมะพร้าวนะครับ แล้วยิงตรงไปนู่นเลยนะครับ นู่นหลังคานู่นเลยนะครับ 4 ไร่ 4 ไร่นะครับ อ่ะ แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่เรามาเยี่ยมชมกัน อ่ะ โอเค อันนี้ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่เนาะ บ้านคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ตัวนี้แต่ว่าจะถ้าตีก็คือที่ไม่ถึง 5 ไร่
ครับ
ถ้าบ่อนติมันนะ แต่ว่าถามว่าอยู่นอกไม่นอกเลย
นอกเลย แหละ ตรงนี้ได้เลย
เออ ตัวนี้นอกเลยแหละ
ก็เองไปตรงนี้ ถึง 500 เมตรเองก็เขาทางใหญ่ ใช่
ทางใหญ่ดิ
ผมพา
แล้วตรงนี้ก็วัด ทางที่เราไปที่แรกน่ะ
ท่านผู้ชมเห็นแล้วเนาะ
เราอ้อมขึ้นนี่
ตรงนี้ 4 ไร่นะครับ
ทางนู้นก็มีซอยออกจากบ้านเจ้าของที่น่ะ ซอยมา
เมื่อกี้ผมชี้มาตรงต้นมะพร้าว อ่ะ นี่นะครับ เขตแดนนะ น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ 4 ไร่ โอเค
ไอ้เหลวไม่มีมุมเลยแหละ
เราเยี่ยมชมที่สวนนะครับ ไม่มีที่นาเลย มีแต่ที่สวน สามแปลงแล้วนะครับ แปลงแรก 6 ไร่ แปลงที่สอง 7 ไร่ แปลงนี้ 4 ไร่นะครับ เป็นล็อกๆ ของเขาเองนะครับ
ลงน้ำ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูหลักฐานเนาะ เกี่ยวกับการเป็นโฉนดนะครับ เอกสารสิทธิ์ของแต่ละแปลงนะครับ ว่าแปลงไหน ยังไงนะครับ เป็นโฉนดเป็นนส.3หรือเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งพูดคุยที่บ้านเจ้าของที่อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วไปสอบถามเรื่องราคาว่าแปลงหนึ่งราคาจะเท่าไหร่นะครับ เอ๊ะเลยไปหรือเปล่า ไปเลยไปเลยไป
เลยเนาะ
ไม่เลยใช่ไหมไปโอเค ตอนนี้เราเดินทางกลับฐานทัพเราแล้วนะครับ ทุ่งนา8ไร่เนาะหลังจากที่เราไปดูที่ดินนะครับ แล้วก็ตกลงข้อผูกมัดกันข้อสัญญาอะไรต่างๆ ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับทุ่งนา8ไร่เนาะไปดูการถมดินต่อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผลลัพธ์การซื้อการขายอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะลงในช่อง YouTube ในลำดับต่อไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ